สำหรับตอนนี้นะคะ เก่งก็ยังอยู่ในงานสถาปนิก 55 ค่ะ ภายใต้คอนเซปต์ Water Bricks หรือว่าก้อนน้ำ ส่วนบูธที่เก่งกำลังยืนอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือบูธของ Conwood ซึ่งเขาก็มีสโลแกนของเขาเหมือนกันนะคะ กับภายใต้แนวคิดอยู่กับน้ำค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะก็ปรับแต่งบูธของตัวเองให้เป็นศาลาสมัยใหม่ ยกใต้ถุนสูงเพื่อกันน้ำแถมมีการเล่นเหลี่ยมมุมทำให้ดูเก๋ไก๋แล้วก็แปลกตามากเลยละค่ะสำหรับช่วงต่อไปของเรานะคะ กับช่วงครบเครื่องเรื่องบ้านค่ะ วันนี้สาวก้อยจะพาทุกคนไปช้อปปิ้งซื้อสินค้าที่กำลังเป็นที่นิยมหลังช่วงน้ำท่วม ถ้าเกิดอยากรู้ว่าเป็นอะไรต้องไปพร้อมกับก้อยเลยค่ะ
ช่วงครบเครื่องเรื่องบ้าน สนับสนุนโดยไม้คอนวูด นวัตกรรมเพื่อโลกสวย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ในช่วงครบเครื่องเรื่องบ้านพบกับก้อยธันวลัยพินิจค่ะ ตอนนี้ก้อยก็อยู่ที่ SB Design Square สาขาบางนาค่ะ ผ่านช่วงอุทกภัยน้ำท่วมครั้งใหญ่ไปไม่นาน ใครที่กำลังมองหาเฟอร์นิเจอร์ชิ้นใหม่อยู่ เดี๋ยวตามก้อยไปเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมณัฐพงศ์ศาสนนันท์นะครับ ก็ตำแหน่ง SB Interior Designer นะครับ ประจำที่ SB Design Square นะครับ ก็ปัจจุบันก็คือทำหน้าที่ให้คำแนะนำในการออกแบบนะครับ แล้วก็ตกแต่งนะครับเฟอร์นิเจอร์รวมถึง environment ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นผ้าม่าน wallpaper นะครับ ซึ่งทาง SB Design Square เราก็จะมี โซนที่เรียกว่า Interior Home Solution นะครับ ที่จะให้คำแนะนำในการตกแต่งบ้านทั้งหลังนะครับ ตั้งแต่เฟอร์นิเจอร์รวมถึงผ้าม่าน wallpaper นะครับ แล้วก็จะเป็นของตกแต่งหลาย ๆ อย่างนะครับ ที่จะทำให้งานตกแต่งเนี่ยค่อนข้างสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วสอดคล้องกับไลฟ์สไตล์ของลูกค้าของแต่ละคนนะครับ ถ้าพูดถึงในช่วงน้ำท่วมที่ผ่านมานะครับเฟอร์นิเจอร์ที่ได้รับความเสียหายนะครับ เห็นจะได้แก่เป็นเฟอร์นิเจอร์ที่อยู่ในชั้น1นะครับ ห้องนั่งเล่นเนี่ยเท่าที่ได้คุยกับลูกค้านะครับ ก็จะเป็นเฟอร์นิเจอร์ที่เป็น built-in นะครับ ที่ไม่สามารถเคลื่อนย้ายนะครับ ก็จะได้รับความเสียหายค่อนข้างเยอะนะครับ และในช่วงน้ำท่วมที่ผ่านมานะครับ ด้วยจุดเด่นของเฟอร์นิเจอร์ built-in ของเราเนี่ยนะครับ ทางเราเองก็ได้มีส่วนเข้าไปช่วย นะครับย้ายเฟอร์นิเจอร์ built-in ของเราจากชั้น1นะครับขึ้นมาชั้น2นะครับเพื่อ ทำให้ลดความเสียหายให้เกิด จากเฟอร์นิเจอร์เนี่ยนะครับให้เกิดกับเฟอร์นิเจอร์เนี่ยน้อยที่สุด ถึงตรงนี้เองเนี่ยอาจจะมีความเสียหายบ้างเล็กน้อยนะครับ แต่ก็ไม่มากเท่ากับเราจะ ทิ้งเฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นครัวหรือว่าจะเป็น storage ที่เป็น built-in นะครับ ตรงนี้เองก็จะทำให้ค่าใช้จ่ายของลูกค้าที่จะต้องไปซ่อมแซมอื่นๆเนี่ยนะครับก็ช่วยเหลือค่าใช้จ่ายของลูกค้าได้ค่อนข้างเยอะนะครับ
สำหรับที่เห็นอยู่ตอนนี้นะคะ ก็เป็นเฟอร์นิเจอร์ built-in ค่ะ ที่สามารถถอดออกเคลื่อนย้ายได้นะคะ ใครที่กังวลเรื่องน้ำท่วมตอนนี้ไม่ต้องกังวลอีกแล้วค่ะ สำหรับตรงนี้นะคะเป็นเฟอร์นิเจอร์กึ่ง built-in ค่ะ ซึ่งนำเฟอร์นิเจอร์แบบลอยตัวนะคะ มา จัดวางอย่างลงตัวกับพื้นที่ใช้สอยที่ค่อนข้างน้อยค่ะ สามารถใช้สอยได้อย่าง มีประโยชน์มากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกั้นห้องแล้วก็เก็บของได้ด้วยค่ะ สำหรับตรงนี้นะคะก็จะเป็นโต๊ะทำงานค่ะที่การออกแบบดีไซน์นะคะ ก็ค่อนข้างที่จะโล่งแล้วก็โปร่งนะคะทำให้ดูค่อนข้างจะเป็นระเบียบเรียบร้อย เรียกได้ว่าทุกพื้นที่ของห้องนะคะ สามารถใช้ประโยชน์ได้ อย่างครบถ้วนกันเลยค่ะ ตรงนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งคอลเลกชันค่ะของ SB Furniture นะคะ นั่นก็คือ Infinity Collection นั่นเองค่ะ ซึ่งความหมายนะคะก็เหมือนกับชื่อของคอลเลกชันนั่นเองก็คือ การที่สามารถต่อไปได้แบบไม่รู้จบค่ะ ไม่ว่าคุณจะเลือกดีไซน์แบบไหนนะคะ คุณก็สามารถทำได้เลยค่ะ เพราะว่ากล่องพวกนี้สามารถต่อไปได้เรื่อยๆค่ะ ตามที่คุณต้องการเลย ซึ่งกล่องนะคะก็จะมีหลากหลายแบบค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแบบ กล่องแบบนี้นะคะ แล้วก็แบบโล่งหรือว่าจะเป็นแบบหน้าบานแบบนี้ด้วย
สำหรับคนที่ยังไม่ได้ตัดสินใจนะครับว่าจะเลือกเฟอร์นิเจอร์แบบลอยตัวดีนะครับหรือว่าจะเป็นเฟอร์นิเจอร์แบบ built-in ดีนะครับ ผมก็มีคำแนะนำว่า เฟอร์นิเจอร์ built-in ของเราเนี่ยนะครับก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับที่จะทำให้ ทาง คนที่ยังไม่ได้ตัดสินใจเนี่ยนะครับ ได้คลายความกังวลว่าถ้าเกิดมีน้ำท่วมอีกสักครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับจะทำยังไงดีความเสียหายจะมากจะน้อยยังไงบ้างนะครับเพราะว่า built-in ของเราเนี่ยได้ถูกพัฒนานะครับให้ถอดประกอบง่ายนะครับ ถ้ามีน้ำท่วมก็เดี๋ยวเราส่งช่างนะครับผู้ที่มีความชำนาญงานเข้าไปนะครับเพื่อที่จะย้ายจากชั้น 1 ขึ้นมาที่ชั้น2นะครับพอน้ำลดนะครับก็เราก็ส่งช่างเข้าไปประกอบเป็นเหมือนเดิมนะครับ คนที่ยัง อยู่ในระหว่างการตัดสินใจว่าจะเอาเฟอร์นิเจอร์ลอยตัวดี หรือว่าเฟอร์นิเจอร์ built-in ดีนะครับ ผมก็มีคำแนะนำที่อยากจะบอกว่าเฟอร์นิเจอร์ built-in ของเราเนี่ยก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับที่จะทำให้ลดความกังวลใจว่าเอ๊ะน้ำท่วม ครั้งต่อไปถ้าเกิดน้ำท่วมเนี่ยจะ ความเสียหายจะมากน้อยยังไงบ้างนะครับ ก็อยากที่จะให้มา ลองเลือกดูนะครับ เลือกฟังก์ชันที่จะต้องการนะครับ ให้เหมาะกับไลฟ์สไตล์หรือว่าให้เหมาะกับฟังก์ชันที่ทางคนส่วนใหญ่ต้องการได้นะครับ ถ้าเกิดมีน้ำท่วมขึ้นอีกครั้งนะครับ ทางลูกค้าก็ไม่ต้องกังวลใจกับการเคลื่อนย้ายเฟอร์นิเจอร์ built-in อีกต่อไปครับ
สำหรับคุณผู้ชมที่ได้รับความเสียหายจากน้ำท่วมครั้งที่ผ่านมา แต่ยังไม่ตัดสินใจเลือกเฟอร์นิเจอร์ใหม่เข้าบ้านก็ว่าเฟอร์นิเจอร์ทางเลือกใหม่ที่เรานำเสนอในวันนี้ก็น่าสนใจนะคะคุณผู้ชม หรือจะไปเดินเลือกชมได้ที่ SB Design Square ได้ค่ะ เพราะว่าก็เชื่อว่าคุณผู้ชมน่าจะได้ความรู้ในการตัดสินใจเลือกเฟอร์นิเจอร์แน่นอน แล้วก็วันนี้นะคะขอขอบคุณคุณดุ๊กณัฐพงศ์ค่ะที่มาให้ความรู้ และนอกเหนือจากนั้นค่ะ ขอขอบคุณ SB Design Square สาขาบางนาที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำในวันนี้ค่ะ แล้วก็สัปดาห์หน้าก็มีอะไรมาฝากคุณผู้ชม อย่าลืมติดตามชมนะคะ วันนี้หมดเวลาลงแล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ
ที่นี่ เราเลือกแล้วว่าจะอยู่ข้างเดียวกับโลก ถ้าเรารักโลก โลกก็จะรักเรา ปูนอินทรีย์ปูนดีได้ดังใจ
Somewhere over the rainbow, way up high.
เคยสังเกตไหม ภาพบ้านของเด็กๆ มีต้นไม้เสมอ
Once in a
เราอยากเก็บภาพที่สวยงามนั้นไว้ ตลอดไป นวัตกรรมทดแทนไม้ คอนวูด
ขอบคุณครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน เราก็พร้อมอยู่เคียงข้างสร้างรอยยิ้มจากพลังความตั้งใจ
World Gas เคียงข้างสร้างรอยยิ้ม
ตลอดไป